สวัสดีครับอยู่กับผมมาร์เกอร์อีกแล้ววันนี้อยู่ใน map Midnight Horror วันนี้เราจะมาหนีผีกันในคืนสยองขวัญ ในคลิปแรกของฮาโลวีน คลิปแรกของฮาโลวีนก็เป็น map น่ากลัวจะแล้วสิเราอยู่ด่านอะไร ปิดเพลงปิด ด่านอะไร อุ๊ย ตอนนี้
Got some rare things on sale, stranger.
เคยเล่น วิ ไป
Is that all, stranger?
ทำลายอะไร อายุนู่น อ้า โอ้จะเปียกเลยด่านนี้ easy จัง ศักดิ์สิทธิ์ ด่านนี้ไม่เคยเจอนะเนี่ย โอ้เย่ มันอยู่ตรงไหน โคเลสน่าจะโหด วิ ตกใจหมด ใช่ เขามีพอเยอะโอ้โหอยู่ฝั่งนู้นเขาหนีอะไรกัน ทำเลย เขาอยู่นู้นวิ่งเร็วด้วยแฮะ อยู่ตรงนู้นโดนธงเทพล่อแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย แอมบูซายัง เขต แอมบูซายังคือเดโซนนะเนี่ย วิ ว้าย อยู่นู่น จบแล้ว อะไรเงี้ย ดูพอยต์หน่อยสิ
Got some rare things on sale.
มี2พอยต์
Come back anytime.
ดูตนตาดีๆอุ้ยข้างบนนั่นหรือโอเค ตนตาคือมันมองไปฝั่งไหนคือมันคือเขาเลือดเยอะที่สุด ด่านอะไรข้างบนเนี้ย ได้ไม่รู้โอ๊ยขี้เกียจรอโหลดนี่ นี่ดูสิการ reload โคตรเจ๋งมาก โอ๊ย การนั้นนี่ การยัด เดินต่อ ท่านผู้ชายดูนั่น โอเคมาอยู่ คนยูบีเดท ชู โอ้ ผีตัวต่อไปอย่า ขอรังเกียจอย่าเป็นผีนะ SCP 4162มองเห็นชัดเจนมากตัวเริ่มเลย
Well, is that all, stranger?
ไปแล้วกัน โอ้เร็วจังเลย อุ้ยตกใจหมดเลยพี่กี ไม่อยู่ไหน โอ้อยู่โคตรไกล นี้ดีกว่า วิ่งสิกด เอ๊ะ อ้าวโอ้อยู่โคตรไกล อยู่ไกลกว่านี้หน่อยแล้วกัน อยากได้ไอเทมวิ่งเร็ว ไม่ไหลพอยต์มันจะเนี่ยซื้อ Robux ไอซื้อไอ game pass คูณ2เข้าไปแล้วนะโอ้มันเป็น เร็ว เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า วิ่ง โอ้ยจะไปชอบติดเนี่ยมันมืดมาก มันอยู่ตรงไหนอะ นู่น อยู่ไกลจากมันแล้วก็มันมาฝั่งนี้เราก็เดินหนีนะสิ โอ้ วิ่ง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  เฮ้ย มันอยู่ฝั่งไหนมันอยู่ฝั่งนู้นแต่ต้องอยู่ไกลมัน การรับมือรู้เลยดิเราต้องอยู่ไกลจากมันแล้วก็ SCP อุ้ย
Got a selection, is that all, stranger?
โอ้ ไว้ติดอีกแล้วทำไมชอบติดจังเลยเนี่ย ผีทุตไปคนที่จะเป็นผีตัวโหดโหดหน่อยแล้วกัน เฮ้ยของเรานี่ไงมันก็โหดอยู่ดีเนี่ย โอ้ย earthquake แผ่นดินไหว วัดเคลื่อนเป็นขนมปัง มันอยู่ไหน โอ้ ฉันโชคดีดีนะเนี่ย เครื่องปิ้งขนมปังโคตรตัวเล็กเลย แค่มองไม่เห็นนะ โอ้โหโอ้โห โอ้เครื่องปิ้งขนมปังโคตร จิ๋วแต่แจ๋วมากเลย earthquake แผ่นดินไหวนั่น earthquake แผ่นดินไหว no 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 โอ๊ย มาสนใจเครื่องปิ้งขนมปังก่อน โอ้เครื่องปิ้งขนมปังมันทำไมมันต้นมากับอีเวนต์ earthquake ด้วยนะแผ่นดินไหว มา อยู่ตรงนู้นเหรอ มันจะเห็นชัดเจนด้วยโอ้ มองข้างล่าง โอ้ติด โอ้ เครื่องปิ้งขนมปังโอ้ อันนี้มันเครื่องปิ้งขนมปังพร้อมกับอีเวนต์ earthquake แผ่นดินไหวโอ้ ว้า โอ้ย มันติดไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อ หยุดค่ะ อุ๊ยรอดมาได้ไง คนเอาชีวิตรอดในแผ่นดินไหวดิ อู้ อาซิเมนก็มาด้วย
What are you buying?
ซื้อของได้แล้ว มันจะอันนี้มาเกมพัก
It's got a selection of good things on sale, stranger. <laughs> Thank you.
มีการขอบคุณด้วย มีแต่ไม่ขอบคุณ 25มีน้อยไหม
Ah, and Oscar got a selection of good things on sale, stranger. Come back anytime.
เย่ ทหารเก่า
That's good.
โอเคพวกมัน
That's good.
โอ้นี่มัน Enderman หรือเปล่าเนี่ย เห็นกูมาเลย บู ในด่านความมืด
You are a spineless worm. You are a mistake of nature. You are walking vomit.
โอ้1 นาที ใน10 นาทีตอนนี้กลายเป็น ทหารเก่าโคตรโหดมั้งเนี่ย ยายบอกมาเร็ว
You are a spineless worm. You are a mistake of nature. You are walking vomit.
ทหาร เก่ามันจับแล้วมันจะฆ่าทันทีเลย ไม่รอด โอ้ โอ้เสียใจจัง โอ้ โอ้
Spineless worm. You are a mistake of nature. You are walking vomit.
มันมีใครโดนจับแถวนี้นะ
No!
โอ้โหมีการ
I don't want to go to Brazil.
เสียดายด้วย
What are you buying?
ซื้ออะไรอีก ฉันว่าดูเนี่ย เอาสิ
Come back anytime.
ไปสิแล้ว นี่กิมพักอันนี้ส่วนนี้แบบ
Got some rare things on sale, stranger.
จะเหลือ 164นี่ยังไม่
Come back anytime.
เพื่อนหายไปไหนหมด โอ้โห เธอมีคนน้อยต้องเล่นอยู่ดี หมอด หมอ มันมา
Please stand still. I promise I'll make this hurt as little as I can.
ตกใจ โอ้ตกใจหมดเลยจะหมอดอกกล้วย เอ้าหมดเวลาแล้วเร็วจัง
What are you buying?
อะไรเนี่ยคะแนน58เฮ้ยมันมีเยอะอันนี้เนี่ย ธุรกิจ บริ
Come back anytime.
ว้าย เนี่ย เดินเทินเทิน เมื่อกี้ อันอะไรเนี่ย ว้า ไปตรงที่ยาไกลด้วย อ้า ไหม พอก่อนอ้าว โอ้ยคนจะอะไร ผีตัวนี้โหดที่สุดที่เคยเห็นมาเลย โอ้ยโดนอีกแล้ว สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับผีตัวนี้มันโหดเกินไป บ๊ายบาย